โอ้ มีแบบสำเร็จรูปเป็นกระป๋องด้วย
สวัสดีค่ะพบกับช่อง Lili1 Channel นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ลี่ด้วยนะคะ ทุกคนเห็นตัวหนังสือสีแดงๆนี้ไหมคะ น้องวัวคลอด 100% เนี่ย คือลี่เห็นป้ายข้างทางตรงนี้นะคะ ระหว่างทางที่เดินทางไปมวกเหล็กนะคะ สระบุรีเนาะก็จะเห็นเนี่ยค่ะ น้องวัวคลอด 100% ราวนมวัวอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะ ทั้งสองข้างทางเลยนะคะ จะเห็นเป็น10 10 ล้านเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีความข้องใจสงสัยนะคะว่าเอ้ยหน้าตามันเป็นยังไงไอ้น้องวัวคลอด 100% เนี่ย โอเค ถ้าไงเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง
ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะคะ
อ๋อได้ค่ะ
อยากทราบว่าเนี่ยค่ะ น้องวัว
เรา
ราวนมอะไรเนี่ยค่ะ คืออะไรอะคะ
อ๋อน้องวัวก็เป็นรกวัวค่ะ
รกวัวคือเป็นส่วนของรก
ใช่ค่ะ ค่ะเป็นส่วนของรกค่ะ
แล้วที่เขาบอกว่าน้องวัวคลอด100%นี่คือ
เวลาที่วัวคลอดออกมา ใช่ค่ะเวลาที่วัวคลอดออกมาลูกวัวออกแล้วรกก็จะออกมาตามอย่างเงี้ยค่ะ
คลอด 100%นี่คือคลอดสมบูรณ์คลอดคือไม่ตาย
ใช่ค่ะเป็น ใช่ค่ะ เป็นน้องคลอดแท้ถ้าคำว่า100%ค่ะ
น้องคลอดแท้มันมีน้องคลอดกี่แบบอะคะ
ใช่ค่ะเป็นแบบรกแบบลงเชือดอย่างเงี้ยค่ะ
คือคลอดแท้
เป็นส่วนของรก
ไป
อ๋อมีรูปถ่ายอยู่ตรงนู้น
ค่ะ
เดี๋ยวขอซูมหน่อย อ๋อ แล้วมันอร่อยยังไงอะคะ
มันก็จะประมาณแบบกลมกล่อมประมาณนี้ค่ะถ้ารกคลอดก็เวลาลงมันก็จะออกนุ่มๆค่ะ
อ๋อ
ราวแล้วราวนมวัวนี่คือ
ราวนมก็เป็นเนื้อวัวค่ะแค่เป็นเนื้อส่วนนมอะค่ะคล้ายๆนมหมูอะค่ะแต่อันนี้เป็นนมวัว
นมตัวผู้ตัวเมียอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นนม
แล้วหมายถึงว่านมที่ปลดแล้ววัวที่ปลดระวางหรือว่าแม่วัวปลดระวางอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วขายยังไงคะอย่างนี้
ถ้าราวนมวัวโลละ200ค่ะแล้วก็รกวัวนี่โลละ250ค่ะ
อันนี้เป็นเมนูแนะนำนะคะ เมนูแนะนำก็มีนมวัวย่าง นมวัวน้ำตก นมวัวทอด น้องวัวนึ่งจิ้มแจ่ว แกงอ่อมนะคะ แล้วตรงไหนอร่อยอ่ะ
ก็อันนี้เป็นน้องวัวค่ะตัวนี้เป็นราวนมวัวค่ะ
อ่ะอันไหนเนื้อลูกวัวคะ
อ๋ออันนี้เป็นราวนมค่ะสีขาวค่ะ
ราวนม แล้วรสชาติมันจะเป็นยังไงอะคะ
ก็คล้ายๆเป็นเนื้อเลยค่ะแค่จะหอมกว่าเนื้อหน่อยเวลาย่างเพราะว่าเป็นส่วนนม
เอาไปทำสเต็กเนื้ออย่างเงี้ยเหรอหรือว่า
แล้วเอาไปย่างค่ะ
รีดู
ย่างหรือว่าทอดกระเทียมได้
ถ่ายเมนูไว้เดี๋ยวไอ้
ข้างบนนะคะ
ให้เจ้านั่นทำที่
เอาถ้าทำกะเพราอะคะ ใช้ส่วนไหนดี
อ๋อจะเป็นตัวนี้เลยเพราะว่าตัวนี้จะต้มได้อย่างเดียวแล้วก็นึ่งถ้าเกิดตัวนี้ก็จะมีขายแบบสำเร็จรูปก็มีค่ะถ้าเป็นน้องวัว
ยังไม่เอา
พี่จ๋าสั่งอะไรนะเมื่อกี้
อ่าเราก็จะเอามาทำ
ไม่เมื่อกี้สั่งส่วนไหน
เราสั่ง ราวนมค่ะเนื้อลูกวัวราวนม
เนื้อรกวัวราวนม
อันนี้ก็ทอดกระเทียมอร่อยนะคะ
อ๋อ
ทอดกระเทียมอร่อยนะคะ
ทอดกระเทียมก็อร่อย อ๋อใส่น้ำแข็ง นี่ก็
ไม่ต้องเดี๋ยวพี่หนึ่งก้อนละ
อ๋อเดี๋ยวของแม่
อ๋อ
ขอซ้อมหลายครั้งค่ะ
อันนี้คืออะไรนะคะ
อันนี้เป็นน้องวัวแต่แบบต้มแล้วสำเร็จรูปค่ะ
โอ้
แต่ว่า
มีแบบสำเร็จรูปเป็นกระป๋องด้วย
ใช่ค่ะตัวนี้ก็คือแกะทานเทใส่ถ้วยแล้วก็อุ่นเข้าไมโครเวฟได้เลยหรือว่าจะปรุงรสเป็นต้มแซ่บก็ได้ใส่ผักใส่อะไรปรุงได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอ้มีแบบนี้ด้วยนะคะแบบกระป๋องด้วย กระป๋องเท่าไหร่อะคะ
อันนี้ถ้าอันเล็กจะประมาณ200แล้วก็อันนี้ประมาณ300ค่ะ
อ๋อนี้200 300
ค่ะอันนี้จะเป็นแบบสำเร็จรูป
อ่าฮะค่ะขอบคุณค่ะ ก็ได้คำตอบแล้วนะคะหลังจากที่คาใจมานานนะคะเรื่องน้องวัวราวนมนะคะ <laughs> ก็นะคะก็เป็นเนื้อเนาะแต่ว่า
หายสงสัยแล้วค่ะ
แต่ทำไมเนื้อมันเป็นสีขาวเลยเนาะไม่คิดว่ามันจะเป็นขาวๆเนาะตรงราวนม
แล้วก็เขาบอกว่าเป็น ของวัวเนื้อค่ะคุณแม่ ตอนแรกนึกว่าวัวพี่หนุ่ยบอกว่าเป็น <laughs> รีดนมวัวไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นเนื้อวัวพันเนื้อค่ะไม่ใช่วัวพันนม
โอเคแล้วก็เราลองซื้อมาทานดูแล้วนะคะ <laughs> แล้วเดี๋ยวไปทำเมนูอะไรก็ ต้องติดตามต่อไปเนาะ
กะเพรา
ค่ะแกงอ่อมนะคะ เนื้ออะไรนะ เนื้อวัวราวนม
ราวนม
นี่ลองชิมลองชิม